นี่มีป่ะมีคนงัดป่ะสองที่
เขาเป็นไรอ่ะทำไมต้องมางัดอ่ะ
Some weird bloke just about landed on top of me. Oh, nicking my design and calling it the Nemesis.
น่าเศร้าน่าเศร้า
Bloody evil.
โอเค
Barrel stabilizer here. Level two.
มันวอนปะ
ดูเหมือนมันนะไม่เท่าไหร่แต่แต่เราน่าจะวอนอยู่
อืมไม่ทัน
ก็แต่
หลายทางนะพี่
เอ้าอ๋อ
เฮ้ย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 
ลืมตัวอ่ะอันนี้อันนี้ลืมตัวของจริง
คิดว่าตัวเองเล่น
คอนดูอิต
คอนดูอิตใช่
กลับไปครับกลับไปก่อนกลับก่อน
มันจะสัตว์กันเรา
ครับก่อน เออ
มันซัดกันตรงนู้นพี่
Contact with enemy.
ตีใหม่มา
โคตรโล
Now.
ลงไหม
ตอนหลังได้นะชิวๆเลยตอนนี้
ไปเปล่าจบแล้วตีหนึ่ง
แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว
มาแล้ว
Thermite grenade out. New kill leader, as outgoing.
ตรงนี้พี่
Hostile right here.
มันไปนู่นไวจังวะ
มันเป็นเร็ววันนั้นน่ะ เคลียร์เพื่อนมันก่อนไหม
เคลียร์แล้ว
Rings moving.
แกว่ามันจะหนีปะ เอาอยู่ข้างบน
มาโดดลงมาโดดลงมา
มันลงละเอาเลย
ก็แตกหมด
สวยครับ
เฮ้ แม่งเหนื่อยชิบหาย
เดินวนเป็นหืม
เป็นไรดีเป็นไรดีอะจังหวะนี้มาแล้วหาแล้วเนี่ย
เวียนเทียนแล้วกันนะ
<laughs> โอ้ผิดหวังว่ะ
ผิดหวังจริง
ติดตังนี้
ไม่คิดว่ามาวินจะเป็นคนอย่างนี้
เออ แล้วพี่พีเป็นคนยังไง
หล่อครับ
โอ้
เฮ้ย
ยเสียวโว้ย เดี๋ยวครับไตเอฟ
เฮ้ย
I'm upgraded and ready to jam.
ไม่ได้บอกเลยนะว่าใคร
แต่มีคนเดียวนะ
แต่ก็
อ้าว
อ๋อเอาแย่งกันเล่น <laughs> เอาเดียวเดียวเดียวตบไปแก้หน่อยแก้หน่อย
อ้าวอ้าวเอาเอาดิเอาดิอ่ะอ่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ อ่ะไม่เอาแหละคือไม่เอาแล้วเนี่ย
ก็คือเงียบสู้
งูเสียบอ่ะ
จริง
งูเสียบเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกาใต้
เฮ้ย
ขนดกเงางาม เพราะใช้ดีจอยทุกวัน
งูเฮียอะไรใช้รีจอย
เลิกดิเริ่มมาขัดขวางนี่กำลังลื่นปืนเลยมุกอะ
มันชุบเมืองข้างหน้าไปไหม
หน้าขนาดไหน
หมู่บ้านพี่เต้ย
กูลงท่อแล้วนะ
ไม่ใช่
มุด มุดท่อ
มุดท่อไป
ไปดิ
ไปแล้ว
มุดท่อไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บครับท้ายโอ้ย
มันยังปอแปะกันอยู่เลยเนี่ย
ไม่มีนะไม่ได้ยินเลย
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
ไม่ได้ยินมันเลย
ล้มหนึ่ง
อ้าวไอสัตว์ ขอเวลาสักครู่
Another enemy down.
อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะจัด
ที่โดนวะ มันมีแค่ตี้เดียวนะ
สองพี่
พอมีสะกิดที่ไหน
ได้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 
มันมีอีกตัวปะ
มันจะยังไม่หมดอ่ะ
ฝั่งนู้นอะ
หมดแล้วนะผมผมบิดเอาแล้ว
อย่า
หมดละ
เชี่ยโคตรมัน
หมดแล้วเหรอ
หมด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  ผมยิงนะเป็นกล่องเลย ยิงฟรีอ่ะ อีสปอร์ตเวอร์
เฮ้ยโดนเลยโดนด่วนเลย
โดนไปแล้ว
เดี๋ยวไปโลน
อืม
แล้วก็ไล่เอ แล้วก็ไล่
ระเบิดหมดเอ้ยวง ผมมาตายวงไม่ได้นะ
Listen up, the ring's moving.
ผมไปแล้ว
คือเล่นเก่งขนาดนี้ห้ามตายวงถูกไหม
ถูกต้อง
ขนาดวงยัง
เอาปืนแดงอ่ะเอาไหม
ปืนอะไรเหรอ
เป็นไร
Listen up, I'm calling a lifeline package
กำลังเรียกมา
โอ้โหแล้วแกเรียกมานอก
in.
โอ้โห
วงตอนที่วงกำลังบีบ
แป๊บเดียวพี่
ไม่รอนะ
วงอยู่ใกล้อยู่ ขาเบอร์เอาเลย เอาเลย
ไปใครอะ
ทับโซแล้ว
ผมมามาดิผมมามาดิมา
โชว์ ทับโซ
I'm at max level.
ช็อต
Big up myself.
โชว์เฮียเป็นอะไรกับชอช้างชอชิงชอช้างชอปะ
โซโซโซ
สด
เชล
โซโซโก
ทางนี้มันอ้อมว่ะแต่มาแล้วอะ
อย่าคาดหวังจะไม่ผิดหวังเข้าใจปะ ผมเคยบอกว่าอะไร
เอาจริงแค่เต้ย
ยิงชาร์จไรเฟิลยังแม่นกว่า
จับเคเบิลพี่ก็ผิดหวังรอแล้วอะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องคาดหวังเลยเลย step คาดหวังไปได้เลย
ถือว่าเป็นนัดแก้ผ้าของผมแล้วกัน
นี่แก
แก้ตัว
โอเคโอเค
อืมอืม
อยากเล่นมาอยากเล่น
ช้าช้าช้า
ไออยู่ดีเครื่องคอเกิน
คือเอาไม่เอาตีนั้นอะหรือว่า
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
Enemy over there.
คือถ้าเราเอาเข้าวงจะช้าไม่นี่มันดูของอยู่พี่เอาปะ
Enemy spotted.
พี่ชิดแล้วอะ
ตรงนู้น
ถ้าเอายิงยิงให้หน่อยเปิดเปิดให้โดนสักนัดหนึ่งเต้ย
Hostile over there.
ไม่โดนนะดิมันไม่อยู่นิ่ง
ก็แตก
forty-five seconds. Rings close.
ต่อแตกแล้วอะ
ตรงไหน
มันเป็นล็อกเทนอะ เอาเวลาเดี๋ยวผมเข้าให้
โดน ลายลายก่อแตก
มองไม่เห็นอีกตัวว่ะ
ตัวละ
Hostile right here.
ผมชิดนะงั้น ร้อยกว่า
Shield now. Reload.
ต่อแตก น็อกหนึ่ง
น็อกสอง
ตรงนี้ตรงนี้แตกแล้วต่อแตกแล้ว
Health drone if you need.
แป๊บนะพี่ปั๊มอยู่
Just giving my shields a recharge.
อ้าวเพิ่งแตกมาเต้ยพี่ขอโทษ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวเดียวตัวเดียว
โดดโดดโดดมานี่โดดมานี่โดดมานี่แล้ว ถ้าไม่ได้สกิดเต้ยก่อนสกิดเต้ยก่อน สวย
ได้แล้วสกิด
สกิดพี่ด้วยสกิดพี่ด้วย
Round your huh, Walter?
ไม่ทันแน่เลย วงอ่ะ
What more? Rest is fair. One second.
ไม่ทันว่ะมาเวงกูต้องวิ่งแล้วอ่ะ
ไปเลยพี่ไปเลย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 
วิ่งก่อนครับยังอยู่ที่หลัง
แกมีนี่ปะโดนอยู่ปะ
มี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 
Your birthday present.
หน้าจอสั่น
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องปล่อยโดนละ
ต้องปล่อยอยู่ดีเพราะผมเลือดไม่เต็ม
Now, say hello.
เฮ้ยมีเธอไหมปะ
ไม่ใช้ไซลิงอะ
อ๋ออย่าบอกนะว่าครั้งเดียว สลับกันเหรอ รอบนี้
จะเอาหลายๆครั้งอะ
รอบรอบนี้ไม่ได้ไอ้สีแดงว่ะ
Coming down.
โกงเกินถ้าได้ทุกรอบอะ
อยู่บนนู้นพี่ ตรงนู้นยิงกัน
Hostile spotted.
มูฟไหมมูฟไหม
มุกไรแจ็คเกอร์อะ
มูฟได้นะหาที่เล่น
เราเรา
ตรงนี้
เราระวังขวา
ก็ต้องเข้าอยู่ดีปะ
Hostile over there.
ซ้ายด้วย
พี่มีชิวอะเราหาโซนเล่นได้นะแต่ต้องบอกว่าเล่นไหน ทางเนี้ยพี่กลัวหลังมากเลย
Standard stock here. Level two.
มาละมาใกล้ละ
เอาที่นี้ก่อนไหมถ้างั้น
Spotted.
แต่เราไม่มี cover เลยว่ะ จริงๆเราควรไปอยู่ตรงบ้านนะ
Target spotted.
เราหาบ้านไหมล่ะ เปิด
เปิดแม่งเลยสัตว์เรายังไม่อยู่ในวงนะพี่
เกาะขาว
There's something good
ตรงนี้มีตรงนี้มี
over there.
หืม เข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือด
Rings around the corner. Take
เฮียกูโดนไปไหนวะนะ
พี่พี่พี่หินนี้ได้นะ
Let's go that way.
มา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 ขึ้นมาขึ้นมา
เอาไปก่อนแล้วก็วิ่งจะได้ชิวๆหน่อย
เฮ้ยตีหนีมาไอ้เฮีย
This way.
หลังเข้า
ตีหนีมา
เราเราต้องอยู่บนหินนะถ้าไม่งั้นเราไม่ได้ไม่ได้วงนะ
กูยิงให้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยอย่างน้อยก็โดนไว้เฮเบอร์ไอ้สัตว์
Recharging my shield.
หินนี้ไม่ได้ ต้องหิน มันยังอยู่นู่นอยู่เลย
Hostile spotted.
มันยังอยู่ในวง โอ้โหผม พี่เต้ยวงพี่ รู้สึกไลท์จะหมดว่ะ ไรอาร์โม โหแล้ววงไปเรื่อยๆอะ
โอ้
Here, claw me please.
ไก่เคาะมันไม่ให้พี่ตั้งโล่
Rings nearby, one minute till close.
ถ้าเราไปโอ้โหแม่งขวาอีก
นอกจากเราจะอีแบกแล้วไปยัดกลับบ้าน
พี่ว่ายาก
พี่เต้ยพังประตูหน่อยพี่
Hostile over there.
พอแป้หน่อย
เออเต้ย
อุ้ยระวังระวัง
บังบังบัง
หืมแล้วเรา
เนี่ยมันอยู่ข้างบนแหละมันยิงเราอยู่อะ
เราอยู่ไกลสุดแล้วเนี่ย เราต้องเดินก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นสามสิบวิสามสิบวิ ค่อยๆคิดค่อยๆคิด เราไปเล่นใต้บ้านได้ไหมคิดว่าหรือจะโดนล้อม ไม่เราก็ไปเข้าห้องแรกอะแล้วเดี๋ยวพี่พี่กั้นชนเอา
โดนทุกทิศอะ ได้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  โอ้มันมีวิงแมนสองตี้เลยว่ะ
Rings around the corner.
ไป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 
กูไหลเป็นปลาไหลเลยไอ้เหี้ย
ผมกั้นให้ผมกั้นให้กั้นแล้วกั้นแล้ว เข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือด
เอาเลือดเลือดแล้วเลือดแล้วแล้วมีป่ะมีป่ะมีป่ะ
ไม่มีระเบิด
มีระเบิดยัดป่ะเต้ย
Come and get your body.
ผมบล็อกประตูนะ
พี่ก็ปั๊มก่อนถ้างั้น เต้ยระวังห้ามล้มเด็ดขาด
เข้ามาเลยพี่เข้ามาเลย
Just giving my
อุ้ยวงวงวง
ห้องนั้นว่างป่ะเต้ยเอาว่างเหรอ
ว่างว่าง
ระวังหน้าตรงหน้าต่างนะ มันอยู่ใต้ตีนว่ะ เชื่อจะล้มก็ไม่ล้ม
เหี้ยเอ้ย น็อกน็อกหนึ่ง
โอ้เดือดว่ะ
มาแล้ว
โอ้ยโดนอีกทีหนึ่งยิง มันอยู่คนละฝั่งเลยพี่ ตีละหนึ่งตัวตีละหนึ่งตัว
คนละหนึ่งตี้
นี่นี่ตกกับผมตกผมตกผมไปหาไปหานี่แล้วข้างบนข้างบนข้างบนนี่ตรงมาผมมาผม
ขอมัดขอมัด สวย
สวย
เต็มหัวไอ้สัตว์ เก่งเกินเก่งเกิน
You are the Apex
อ่า
เดี๋ยวพี่ไปรายงานเมียแป๊บว่าได้แชมป์
Champions.
แจ๋วพี่
เออ
เรื่อยๆอ่ะตานี้ กดฟิน